รู้สึกแบบจะอาชิวอะ Hi guys เห็น spot เดิมแบบนี้ค่ะ ก็คือรู้เลยว่าคลิปนี้เราจะมานั่งเล่าเรื่อง หัวข้อทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะจากชื่อคลิป โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าพีมอะไม่ใช่เด็กเนิร์ดไม่ใช่เด็กเรียนที่แบบกลับมาบ้านแล้วจะทำโจทย์ แล้วมันบทเรียน แล้วก็ชอบการเรียนเป็นชีวิตจิตใจเพราะว่าข้อตรงข้ามเลยของพีมแต่ว่าพีมก็จะมาแชร์ทักษะหรือว่าเทคนิคต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีชีวิตรอดอยู่ในมหาลัย มันก็ไม่ได้ดีเลยขนาดที่แบบว่าเกรดสวยแม่งทุกวิชา แต่ก็ใช้ชีวิตรอดได้เกรดไม่ขี้เหร่ละกัน พิมคิดว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่แบบกลางๆละกัน พิมจะบอกก่อนเลยนะว่าพิมไม่ใช่คนเก่ง พิมรู้สึกว่าในโลกนี้มันไม่มีคนโง่ หรือว่าคนฉลาด คนเก่ง คนไม่เก่งอยู่แล้ว มันมีแต่คนที่พยายามกับไม่พยายามอ่ะ อันนี้พูดถึงมหาลัยนะ พิมก็มีได้ A บ้าง แต่ว่าก็ไม่ทุกวิชา เกรดพิมจะไม่เคยได้ต่ำกว่า B เลย ตอนนี้คือยังไม่เคยเห็น C บวก C หรือต่ำลงไปกว่านั้น เกรดของมหิดลเนี่ย เวลาเขาตัดเกรดเขาตัด F ก็ที่ 60 A ที่ 90 อันนี้มหาลัยหลาย ๆ ที่น่าจะทำอย่างนี้เนาะ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยเนี่ย พิมจะชอบทำ short note พิมคิดว่า short note ที่ effective ที่สุดอะคือ short note บนกระดาษจริง ๆ ไม่ใช่ iPad ไม่ดีนะ จริง ๆ แล้วเนี่ย พิมก็ทำ short note หลายวิชาใน iPad นะ เพราะว่ามันสะดวก มันไม่ต้องหยิบปากกาจริง ๆ มาใช้ ไม่ต้องใช้ liquid ไม่อย่างคือมันมีสติกเกอร์ให้ใช้ มีสีให้เล่นหลายสีหลายโทน ก็ใส่โค้ดสีเอา คือแบบ iPad มันดีตรงที่ว่า short note เราจะสวยเลยแต่ถ้าถามถึงการใช้งานจริง ๆ แล้วอะรู้สึกว่าทันใจเร็วแล้วก็สะดวกสุดคือ paper เว้ย เพราะว่ามันมีวิชาหนึ่งแบบที่เป็นแบบ calculus ใช่ไหมพิมพ์เรียนตอน summer คือช่วงประมาณเนี้ยปีที่แล้ว คือพิมพ์ทำ short note 1เรื่อง 1 กระดาษ A4 ไม่ก็ถ้าเรื่องนั้นมันสั้นๆ ก็แค่ครึ่งกระดาษ A4 พิมพ์ไม่จดอะไรเลยนอกจากสูตรที่สำคัญ แล้วก็ความหมายของบางทีเราไม่เข้าใจว่าความหมายเนี่ยคืออะไร เพราะเราไม่เคยเรียนมาก่อน พิมรู้สึกว่าพอเขียนในกระดาษเนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเราใช้ iPad เรียนใช่ปะหน้าจอ iPad เราอยู่กับ Good Note เราเขียนโน้ตตามที่อาจารย์พูด ระหว่างนั้นน่ะเราต้องใช้ความรู้จากบทก่อนๆที่เราทำ short note เนี่ยแล้วสมมติว่าเรา short note ใน iPad อะต้องกดหน้าสลับไปสลับมาใน Good Note อยู่อย่างนั้นอะซึ่งแทนที่มันจะได้อยู่หน้าเดียวที่แบบว่าเรากำลังจดจ่อกับสิ่งที่เขากำลังพูดตอนเนี้ยเราจดแค่หน้าเดียวเรากลับต้องแบบกดกลับไปดูอย่างเงี้ยซึ่งพิมรู้สึกว่ามันทำให้สมาธิแบบลดลงอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าพิมมี paper ใช่ไหมมือพิมพ์จดสิ่งที่อาจารย์กำลังสอนณปัจจุบันสมมติว่าไอความรู้ที่เขาสอนปัจจุบันเนี่ยมันลิงก์กลับเข้าไปหาบทเรียนที่เรียนคลาสที่แล้วเนี่ยพี่ก็หยิบ paper ขึ้นมาแล้วก็ดูแล้วก็จดแล้วก็ดูไปอย่างนี้ได้ ตรงนี้แหละมันสะดวกเราต้องแบบลอง treat ให้ iPad เราอะเหมือนเป็นสมุดเล่มเดียวอะก็เข้าใจ iPad มันทำได้หลายอย่างแต่พอเราเอาหลายๆอย่างรวมอยู่ในหน้าจอเดียวกันที่รู้สึกว่ามันต้องสลับไปสลับมาแล้วมัน ถ้าเอาสวย อุ้ยน่าอ่านจังเลย อยากหากำลังใจในการอ่านหนังสือจังค่ะทำ short note ใน iPad อ่ะ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ แต่ว่าถ้าถามเรื่องการใช้งานจริงอ่ะ ใน paper พิมว่าชนะ ต่อไปเลยค่ะมาถึงเทคนิคที่ 2 นะ เทคนิคที่ 2 ก็คือใช้ external source ให้เป็นประโยชน์ external source ก็คือเป็นแหล่งความรู้ออนไลน์ข้างนอกเนาะ ทุกข้อที่พิมพูดมาดูฟังเป็น cliché หมด แต่พิมมีเว็บหนึ่งแนะนำอันนี้พิมว่าทุกคนน่าจะใช้กันอยู่อ่ะ พิมไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงอ่ะ Khan Academy ปะเออคือพิมชอบเว็บเนี้ยตรงที่ว่ามันมีวิดีโอที่สอนแบบเป็น lesson เฉพาะเจาะจงแต่ละ lesson อะคือพิมอะไม่ชอบเสียเวลาในการไปดูวิดีโอที่แบบเป็นชั่วโมงไงคือพิมไม่ชอบไงพิมชอบแบบหาว่าตัวเองอะไม่เข้าใจจุดไหนแค่จุดเดียวอะแล้วก็มุ่งเน้นศึกษาเพิ่มเติมไปที่จุดนั้นจุดเดียวไปเลย คือมันประหยัดเวลา มันประหยัด energy เออบางทีอะมันมี lesson ไหนย่อยๆ ที่เราไม่เข้าใจไม่ get อาจารย์พูดเร็วอะไรอย่างเงี้ย search Google เว้ยคือใช้ให้เป็นประโยชน์เถอะอินเทอร์เน็ตและอย่างคือวันเนี้ยมันมีเว็บหลายเว็บอะที่เขาสอนแบบฟรีๆอะซึ่งแต่ละวิดีโอมันก็ไม่ถึง 10 นาทีอะตอนที่เรียน Account พิมก็ใช้อันนี้ แล้วก็ตอนเรียน Microeconomics พิมก็ใช้เหมือนกันในบางบทเนาะแต่ว่าส่วนมากพิมชอบแบบถามอาจารย์ไปเลยมากกว่า เพราะว่ามันตรงจุดมากกว่า คือเหมือนอยู่จุดเดียวกันแล้วอะถามไปเหอะคำถามอะเผื่อๆได้คะแนน participation ด้วยนะเออ ข้อต่อไปลิงก์มาถึงคะแนน participation สังเกตว่ามหาลัยเนี่ยอัตราส่วนคะแนนสอบกับคะแนนเก็บอะบางวิชาคะแนนสอบก็คือสูงมากคะแนนเก็บคือน้อย แต่บางวิชาก็เท่ากัน แต่ถ้าเราไปดูลึกๆแล้วอะว่าคะแนนเก็บมาจากอะไรอะคะแนนเก็บมาจากอะไรจาก quiz มาจากคะแนน participation เป็นการสอบซะส่วนใหญ่อยู่ดีอะหรือแบบมาจากโปรเจกต์มาจาก assignment คือจะบอกว่าอย่ามองข้ามนะคะแนนแบบ 0.2 0.25 อะไรเงี้ย เพราะว่าวิชาเทอมที่พิมเรียนอะคือ HR ใช่ปะพิมพูดตรงๆเลย quiz อย่างเงี้ยพิมก็ได้ไม่ถึง 60% final พิมก็ผ่านมาแต่ว่าก็ไม่ได้คะแนนไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ยากนิดนึงใช่ไหม HR แต่ว่าเกรด overall พิมอะพอออกมาสุทธิอะพิมได้ B บวกเว้ยซึ่งก็ดีใจนะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองจะได้ C เพราะว่าคะแนนแย่มากเลยคือทำข้อสอบแล้วพอรู้คะแนนสอบแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแย่ว่ะอะไรเงี้ย participation อะก็รู้ตัวนะว่าตัวเองอะตอบคำถามร่วมกิจกรรมเวลาเขาให้ทำอะไรในคลาสตัวเองก็ทำแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเกรดสุดท้ายของ HR เราจะไปถึง B บวกได้เพราะว่าเราอะคิดไงว่า participation นะเวลาเขาให้ทีอะเขาให้แค่แบบ 0.25 อะไรเงี้ยคือมันน้อยมากเลยเว้ยแต่พอเราทำสะสมทุกคลาสทุกคนมันช่วยเยอะมากเลยนะทุกคนรู้แหละว่ามันควรจะทำแต่บางทีอะเราขี้เกียจไงเราคิดว่าเอ้ยแค่คลาสสองคลาสเราปิดไมค์มันพูดอะไรอะไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ทุกคนมันส่งผลเยอะจริงๆนะเพราะว่า HR พิมได้ B บวกไม่ใช่เพราะว่าคะแนนสอบพิมพ์ดีนะ เพราะว่าคะแนนพวกกิจกรรมพวก participation นี่แหละ ที่มันมาช่วยดึงให้เกรดพิมพ์มันถึง B บวกได้อะเออแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ชอบทำแล้วก็ทำมาเรื่อยๆอยู่แล้ว คือการมี planner พี่ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมนะ แต่ planner ที่มันมีรายละเอียดเยอะเกินนะอย่างเช่น to do list เป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรือแบบ monthly goal อย่างเงี้ยพอมันยิ่งมีรายละเอียดที่เราต้องเขียนเยอะแค่ไหนอะทำให้เราขี้เกียจเขียนมากขึ้นเท่านั้นนะทุกวันนี้หลักๆนะ พิมพ์ใช้ 2 อย่างก็คือเขียน to do list ในแอป Notion พิมพ์เขียน to do list ว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นแบบ weekly แบบรายสัปดาห์พิมก็เขียนเล่นๆเฉยๆอะไม่ได้ใช้งานจริงหรอก อีกอย่างหนึ่งที่พิมว่าควรจะมีอะ I think you must have อะคือแอปหรืออะไรก็ได้ที่เป็นรูปแบบของปฏิทินอะจะเป็นแบบกระดาษ หรือว่าจะเป็นแบบดิจิตอลในแอปใน iPad ก็ได้พี่มีแอปนี้แนะนำอันเนี้ยคือใช้มาตั้งแต่อยู่MUIH เห็นเพื่อนใช้แล้วก็ถามเพื่อนว่าแอปอะไรอะกาแล้วก็โหลดตามเพื่อนเว้ยพิมชอบตรงที่ว่าแอปเนี้ยเข้ามาเป็นปฏิทินอย่างเดียวมันไม่มีรายละเอียดอะไรเยอะเลย ซึ่งมันทำให้เราโฟกัสแค่ Day แล้วก็ date ได้พี่จะเขียน due date ของแต่ละงานไปเลย ส่วนมากมหาลัยอ่ะเขาจะชอบให้งานที่เป็นงานระยะยาวเว้ยอย่างเช่นอีก 3 สัปดาห์ส่ง หรือแบบว่าอีก 2 เดือนส่ง ซึ่งพิมรู้สึกว่าพอมันมองเป็นรายเดือนอะมันเห็นภาพใหญ่เลยไง คือเรามองได้เลยอ่ะตามจำนวนช่องจำนวนวันที่เหลือ เรามีเวลาอีกกี่วันที่เราต้องเสร็จอ่ะ มันเห็นผลกว่าการเขียนแค่อ่ะโปรเจกต์นี้ส่งวันที่ 30 กันยายน สมมติว่าวันนี้วันที่ 23 แล้วเห็นว่าโอ๊ย23 กับ 30 ก็อีกตั้งนานนี่ แต่พอเราเขียนในรูปแบบปฏิทินมีช่องๆอ่ะ มันเห็นเป็นบล็อกได้เลยไงว่าเอ้ย 7 วันเองเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย get ปะในกรณีที่ถ้างานมันใหญ่มากๆอ่ะเออพี่ว่ามันช่วยเตือนสติให้ได้ระดับหนึ่งเลยนะ ก็นะคะ ทุกคน <laughs> หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะแล้วก็อยากจะบอกว่าความพยายามอ่ะไม่ใช่ความพยายามอ่ะพี่ว่าความพยายามมันน้อยไปอ่ะความดื้อรั้นความอยากเอาชนะอ่ะพี่ว่ามันจะพาเราไปถึงจุดที่เราต้องการได้ทุกจุดเลยนะอันนี้ขอเมาท์นิดนึงก่อนจบคลิปขอเมาท์นะก็ไอแคลคูลัสใช่ปะที่พิมลงช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วอ่ะรู้ป่ะว่าพิมเป็นคนเชื่อแล้วก็ตีตราตัวเองมาโดยตลอดเลยว่าฉันอ่ะไม่เก่งเลขแคลคูลัสฉันจะไหวปะวะและอย่างมาอัดเรียนในซัมเมอร์คอร์สมันควรจะแบบอยู่3เดือนอ่ะแล้วมาอัดเรียนในเดือนเดียวเรียนแม่งทุกวันสอบทุกอาทิตย์อ่ะกูจะไหวปะวะจะ F ปะวะอะไรเงี้ยแต่พีมันก็คิดว่าเออไหนๆอ่ะเรามีวิชาเดียวที่เราต้องโฟกัสอ่ะขอ A ได้ปะเออนี่คือหวังสูงเลยเว้ยคือพูดกับตัวเองอ่ะมันก็มีบาง quiz ที่พีมทำได้ตามที่พีมคิดไว้แต่บาง quiz ที่พีมคิดว่าเออพีมขอ 80% นะแต่พีมทำได้แบบ 60 หรือ 70% อย่างเงี้ยคือพีมอ่ะดื้อรั้นอยากได้ A จนขนาดที่ว่าพีมไปเปิดดู syllabus แล้วก็ดูว่าอาจารย์เขาคิดคะแนนยังไงอ่ะอัตราส่วนแต่ละอย่างอ่ะพีมมานั่งหาความน่าจะเป็นทุกทางอ่ะว่าพีมจะได้ A ได้ไงวะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะพิมได้ quiz คะแนนไม่ดีอ่ะติดกันแบบ 2-3 รอบอ่ะทีมคิดว่าเชี่ย A แม่งเริ่มเลือนลางแล้วว่ะพิมก็มานั่งหาความน่าจะเป็นไว้ว่าไอสอบอีก 2-3 ครั้งที่เหลือฉันต้องได้คะแนนอย่างต่ำเท่าไหร่บ้างเพื่อที่ฉันจะยังได้ A อยู่คือพิมนั่งคิดแล้วก็แบบ mind map อะทางที่ 1 ถ้าสมมติว่า quiz ต่อไปฉันได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้โอ้อ๋อฉันได้ A อะทางที่ 2 ต่อไปฉันได้นี้นี้นี้ได้ คือมันเหมือนคนเป็นโรคจิตอะเหมือนอยากได้ A มากอะ get ป่ะว่าเราอยากเอาชนะตัวเองเพราะว่าเราเชื่อมาโดยตลอดว่าฉันไม่เก่งคณิตอะขนาดอยู่MU-IS ใช่ป่ะช่วงม.4 อะ quiz ใช่ป่ะพิม F ทุกอันมันเป็น F ที่ทุเรศมัน F แบบเสียดายอย่างเช่นได้ 59.75 อย่างเงี้ยเราตัด F ที่ 60ไงอันนี้ไม่ได้พูดอวดนะแต่สุดท้ายพิมได้ A Calculus พิมรู้สึกขอบคุณตัวเองมากเลย 2-3 วันก่อน final ใช่ปะยังร้องไห้เว้ยทำโจทย์ไปร้องไห้ไปเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าคิดช้าไงคือแบบข้อหนึ่งอะพิมคิดแบบครึ่งชั่วโมงอะซึ่งพิมรู้สึกว่าเชี่ยแล้วข้อสอบ final มีเป็น10ข้อเขาให้เวลา2ชั่วโมงอะ get ว่ามันเครียดแล้วมันกดดันตัวเองอะแต่ตอนนั้นพิมก็บอกตัวเองว่าโอเคทิ้งความรู้สึกรักโลภโกรธหลงอะไรเงี้ยทิ้งไปก่อนแยกสมองกับจิตใจออกจากกัน3วันนี้ใช้แต่ part สมองนะจิตใจอะคือแบบปิดล็อกไปก่อนคือพิมรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะมันเหนื่อยตรงที่ว่าเราไม่มีทางใช้เหตุผลกับทุกอย่างได้100%หรือว่าใช้แต่อารมณ์กับทุกอย่างได้100%หรอกทุกการตัดสินใจทุกการกระทำอ่ะมันเป็นการรวมกันของสองอย่างนี้ใช่ป่ะเหตุผลกับอารมณ์อ่ะตอนนั้นนะพิมพยายามที่จะเอาอารมณ์ออกไปทั้งหมดเพราะถ้าเอาอารมณ์เข้ามาในระหว่างที่พิมกำลัง study for final exam พิมจะร้องไห้เว้ยเพราะว่าทำช้าทำคณิตช้ามากนั่นแหละพิมก็มาเล่าให้ฟังเพราะว่า ความดื้อรั้นอะพี่ไม่พูดความพยายามเพราะว่าความพยายามมันดูแบบมันดูนุ่มนิ่มเกินไปสำหรับพีมอะจุดไฟตัวเองติดเทอร์โบให้ตัวเองอะพีมจะค่อนข้าง aggressive นิดนึงอะไม่ค่อยมีวิธี handle กับตัวเองในวิธีที่นุ่มนิ่มอะ get ปะเออสุดท้ายก็ได้ A มาถ้าถามว่าตอนที่จำอะไรได้ไหมพิมก็จำไม่ได้เหมือนกัน diff integrate คืออะไรเหรอ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปอ่าน short note ในกระดาษของเรานะคะใน paper ก็ประมาณนี้นะพิมก็หวังว่าทุกคนจะลองเทคนิคพวกนี้ไปใช้หรือว่าบางคนอาจจะใช้อยู่แล้ว ก็ลองเอารายละเอียดยิบย่อยอะปรับใช้ดูเผื่อมันดีขึ้น ลองดูว่ามันเข้ากับสไตล์ของตัวเองไหมเนาะแล้วก็ถ้าใครใช้เทคนิคอะไรที่พีมไม่ได้พูดถึงอะแล้วมันดูน่าสนใจแล้วก็ได้ผลจริงๆอะคอมเมนต์หน่อยพีมจะลอกค่ะ
พี่จะลอกเทคนิคทุกคนละ
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาที่โพสต์เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันเนาะไปแหละ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียน ไปแหละ บ๊ายบาย
Let me see, but you let me see.